ทักทายสบายดีกับบรรยากาศน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยฮัลโหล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  นี่แหละไอ้น้องเฮาลำบากการสัญจรไปมาเอายางไปขายพี่น้องเอ้ยมาติดอยู่นี่เฮาสิเฮ็ดอะไรกันต่อไป ป้ามีผูกเสือกลอยอีกลูกพี่ข่อยพี่น้อง นี่ลูกพี่ข่อย
กันหาย
แล้วก็สิเพราะว่ามันติดคลองนาแซงพี่น้องเฮือมันไปบ่ได้
ขนาด
เฮาต้องเอาของที่มันมีน้ำหนักออกก่อนแล้วจึงพาเดี๋ยวลาก สิเฮาสิเอาไปพุ่นไปพุ่นมันก็สิติดอยู่พุ่นอีก เออผู้หนึ่งงอยทั้งหัวเอา ไปแก่ซ้อยเขาอ้ายไหมลูก ไปซ้อยกัน จับไว้เหรอลูก
ลากมันมาแล้วไปเลย
อ้าวอ้าวสู้สู้พวกเราสู้สู้ อยู่น้อยมาจับหางยางลูกหางหางเครื่องจักรกันนะย่านมันใบพัดมันตำมานั่น ถ้าจับใบเด้อ บักไผ่อยู่หั่นแล้วลงเฮ็ดหยัง อาศัยแบบมันงด เอายางออกอันนึงจะเป็นนะหลายคนยกอยู่ เอาจับไว้ลูกพี่จับไว้ การสัญจรไปมาลำบากขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนาโพท่าแคนเมืองหินบูนแขวงคำม่วน ตอนนี้กำลังเจอ อุทกภัยน้ำท่วม พวกเราก็กำลังสิพากันเคลื่อนย้ายเอา ยางไปขายพี่น้องเอ้ยลำบากแหงขนาดเลย มาแล้วมันมาติดคลองนาแซงอยู่นี่เพราะว่ามัน
ห่างจ้าไอ้จิ๋ว
ระวังหางจักจับหางจักขึ้นลูกเออ อันนี้ก็มาช่วยกัน ยกขึ้นก่อน คันสมมติว่ามันไปบ่ได้ก็ ลงย่างเคลื่อนไปแล้วมันได้เรื่อยๆอยู่ที่น้ำนะไปฮอดแค่ตรงนั้นยังได้เขาเจ้าเว้านะ แค่ขวดหนองดานนั่นนะ ตอนนี้เราอยู่บ้านนาโพพี่น้องเลย บ้านนาโพเมืองหินบูนแขวงคำม่วน เฮาก็สิมาติดเฮือเฮามาติดอยู่นี่
แล้วแล้วหัวเฮาได้ซะนี่เจ้าของ
อ่าเฮือเฮาก็
ลูกไป
สุเจ้าก็ไปส่งแม่แล้วก็สุเจ้าก็มาพากัน ลาก
ลากสู่คนที่คนนี้นะ
เออมันหมดได้เด้อเนาะเฮือใหญ่นะมันสิได้อยู่
ได้เรื่องหัวเป้า
เฮือเป่ามันได้อยู่ ไปลูกไปลากไปลากไป
ไหลน้ำไปเลย ไปรับอายุขึ้นเลย
เอาในหั่นเอาลูกปะ มันหลายเป่านี่ถ้าใส่มีเสื้อคือลุงพาก็โอเคอยู่นะ มี มันบ่ได้ไกลนะหาไว้เว้าถึงก็ได้นะเอาไหลไปเลยหลิวจิ๋วเพื่อกันประคองไปเลยนี่ได้ได้แม่เว้าเนี่ย
ไกลเกินอะไร
ก็เฮาก็เบิ่งไปนำบ่ได้ว่าเฮา คันมีเสื้อคือลุงพาก็ดีแล้วไปเอาไว้เราเอาเสื้อออกก่อนแล้วยืมเสื้อนำลาวแล้วเฮาลากเอาบ่หรือแนวใด พิจารณาเบิ่ง มามาซ้อยลุงตัวก่อนหลิวจิ๋ว นี่ซ้อยไอ้ไผ่ก่อน เพราะว่าเฮาซ้อยเอาแฮงเดี๋ยวไอ้ไผ่ต้องซ้อยเฮาบ่แม่นหยังดอก ไอ้ไผ่กับลุงน้อยนี่ น้ำท่วมทุ่งนาบ้านนาโพเมืองหินบูนแขวงคำม่วนบ้านทาแคนก็เส้นเดียวกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ข่อยยืนอยู่บ้านนาโพ เมืองหินบูนแขวงคำม่วนอุทกภัยน้ำท่วมแห้งขนาดเลยลำบากการสัญจรไปมาพี่น้องเอ้ย บ้านพี่บ้านน้องก็น้ำท่วมคือกันอยู่บ่ ตอนนี้พวกเฮากำลังสิเอายางไปขายพี่น้องเอ้ย แต่มันติด เหือเนี่ยไปฮอดเลยบ่ได้ เราต้องเอาเหือลงจากหม่องนี้ เอาของนักออกลงได้ก่อนพอยู่ได้แล้วเราค่อยยู่เอาเหือมาแล้วก็ขนยางใส่อีกรอบนึง โอเคพี่น้องเฮาสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ที่ข่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยลำบากการสัญจรไปมาแฮงขนาดเลย ตอนนี้นะ น้ำเหือก็หลายหลาย